สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้เนาะวันนี้พี่อ้อยจะมา เล่าเรื่อง หลอนนะคะ แต่ว่า อ่าเป็นเรื่อง ของคุณยายนะคะ จะเป็นคลิปที่ ไม่ได้ต่อเนื่องกับคลิปคลิปที่ผ่านมาเนาะแต่ว่า ก็จะเป็นเรื่องที่อ่าคุณยายพี่อ้อยเนาะที่เลี้ยงดูพี่อ้อยมา แล้วก็ในวันหนึ่งที่ท่านป่วยนะคะ ที่ท่านป่วย เพราะว่าท่านอายุ มากนะคะ ในวันที่ท่านป่วยก็จะเหมือนก็เหมือนเหมือนกันก็คือจะจะมีลูกหลานนะคะ คอยแวะเวียนไปหุงหาอาหารให้ แต่ยายก็ แบบก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้ ท่านก็จะบอกว่า ไม่ต้องยายดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นไร แม่ทำได้ แม่ทำได้ แม่แม่จะบอกอย่างนี้ แม่นะที่นี้ก็คือคุณยายของพี่อ้อยเนาะพี่อ้อยเรียกยายเรียกยายว่าแม่ แม่ก็จะบอกว่าแม่ทำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ยายจะอยู่ที่บ้านน้าสะใภ้ คือน้าสะใภ้ปลูกบ้านให้อีกหลังนึงให้คุณยายอยู่ โดยที่แยกออกมาจากเรือนของเรือนของน้าชาย ก็จะอยู่ใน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 โซนตรงนั้นน่ะ ก็คือจะปลูกบ้านสามหลัง ก็จะมีบ้านของ อ่า ของน้าสะใภ้ของยาย แล้วก็จะเป็นบ้านของพี่สาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งตรงนั้น ตรงนั้นยายยายยายป่วยจนกระทั่งแบบแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งคือยายรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวแล้ว ก็ก็เลยแบบตัดสินใจว่าน้าสะใภ้ขายของ ทุกคนขายของ แต่ว่าที่บ้านเรายังไงก็ยังมีคนอยู่เยอะกว่า ซึ่งสามารถที่จะดูแลยายได้ ก็ก็เลยขอขอน้าสะใภ้ว่า อ่าแม่ของพี่อ้อยเนาะก็ขอน้าสะใภ้ซึ่งซึ่งน้าสะใภ้กับแม่พี่อ้อยเนี่ยรักกันมาก ก็ แม่พี่อ้อยก็บอกบอกน้าสะใภ้ว่าเอาอย่าเอายายมาไว้ที่บ้าน เดี๋ยวพี่ดูให้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงนั้นพี่อ้อยเริ่ม เริ่มโตแล้วเนอะเริ่มโตแล้ว แล้วก็เริ่มจะช่วยแม่ดูแลยายได้อะไรได้ ในช่วงนั้นก็ก็ได้มีโอกาสได้ดูแลยายอย่างใกล้ชิดเออเช่นทำอาหาร ทำอาหารให้คุณยายทาน แล้วก็ อ่ายกน้ำร้อนน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณยายจะเป็นคนที่ทานไม่ยาก คุณยายชอบมากที่สุดก็คืออ่า ปลา ปลา กระดี่เป็นเป็นปลากระดี่แห้งหรือเป็นหัวปลาแห้งเอามาต้มโคล้งต้มโคล้งของคุณยายก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่หอมแดงใบมะกรูด เอ้ยไม่ใช่หอมแดงขอโทษค่ะหอมแดงใบมะขามนะคะหรือยอดมะขามอ่อนเนาะ แล้วก็ จะใส่น้ำมะขามเปียกอะไรประมาณเนี้ยคือยายชอบแบบนั้นแล้วทานร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยายเริ่มทำทานไม่ได้แล้วเราก็เอายายมาดูแลที่บ้าน พี่อ้อยอ่ะนึกเสียใจเพราะว่าตัวพี่อ้อยอ่ะอยู่กับยายมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโต เราเราเดินตามยายไปต่างจังหวัดไปนู่นนี่นั่นหลายๆที่หลายๆทางซึ่งยายจะดูแลเราเป็นอย่างดี พี่อ้อยเสียใจอยู่ครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็แล้วก็มันก็ฝังใจพี่อ้อย ครั้งนั้น อ่ายายมาอยู่ที่บ้านเพราะว่า ตรงที่ยายอยู่อ่ะมันต้องกางมุ้ง กางมุ้งเนาะกางมุ้งนอนเพราะว่าที่บ้านนอกอ่ะต่างจังหวัดเนาะยุงเยอะก็กางมุ้งนอน แล้วตอนนั้นอ่ะมุ้งยายก็ ก็ดำ ยายก็อยากซักมุ้งยายก็เอ่อพี่อ้อยกำลังซักผ้าอยู่ข้างล่าง จะมีหน้าที่ซักผ้า ยายก็อยู่ชั้นบนแล้วก็โยนมุ้งลงมา อาอ้อยซักให้ยายหน่อย แล้วก็มองหน้ายายแล้วก็จ้า ยายเขาก็พูดตามหลังมาเดี๋ยวยายให้ยี่สิบบาท เชื่อไหม พี่อ้อยซักมุ้งให้ยายเสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยยายหยิบตังค์ให้พี่อ้อยพี่อ้อยก็รับ ทั้งๆที่พอเรารับมาแล้วเราก็นึกเสียใจนะว่ายายดูแลเรามาตลอดทำไมแค่เงินยี่สิบบาทเราถึงต้องเอากับ รับเงินกับยายอะไรประมาณนั้นนะ มันฝังใจพี่อ้อยอยู่เนาะฝังใจพี่อ้อยอยู่ แต่ณณณทุกวันเนี้ยถ้าสมมุติว่าพี่อ้อยอ่ะได้ ไหว้พระสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณยาย ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พอช่วงนั้นหลังจากนั้นไม่นาน พอคุณยายเริ่มอาการดีขึ้นน้าสะใภ้ก็ขอเอาคุณยายกลับไป ซึ่ง ในวงของในกลุ่มของอ่าแม่น้าสะใภ้ยายแล้วก็พวกพวกพี่น้องทุกคน สมัยก่อนในวงนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องลูกสะใภ้กับแม่ยายเลยเพราะว่าน้าสะใภ้พี่อ้อยอ่ะเป็นคนดีมากๆแล้วก็รักยายรักรักรักพ่อปู่รักยายรักมากๆแล้วก็ขอกลับไปดูแลเองช่วงนั้น พอดีอ่าพี่สาว พี่สาวก็ ขายของแล้วพี่อ้อยเคยเล่าให้ฟังในคลิปตอนที่เรื่องพี่สาวกับพี่พี่เขยเนาะ อ่าในนั้นก็ มีพี่ที่เรียนโรงเรียน วิทยาลัยเกษตรจังหวัดอยุธยาเนาะ มาชอบพี่สาวตอนนั้น เขาก็แบบ หน้าเขาก็ซื่อๆเป็นคนเป็นคนสระบุรีเนาะ ยายพี่อ้อยอะรักรักพี่คนนี้มากๆ เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันอืมเป็นคนสระบุรียายรักมากๆแล้วยายก็เห็นเขาซื่อๆเนาะเวลามีอะไรเงี้ยเขาก็ชอบมานั่งนวดนั่งบีบนั่งนวดให้ยายมาดูแลยายอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบไม่มีใครมาอยู่กับยายเงี้ยพี่เขาก็จะไปช่วยดูแลยายให้อะไรเงี้ยยายเขาก็รักพี่คนนี้รักมากๆแล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ พี่อ้อยจะเล่าต่อ <laughs> มันคลิปจะยาวอะ เดี๋ยวพี่อ้อยต่ออีกคลิปนึงเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยต่ออีกคลิปนึงนะคะ